応援行くよ。これが私の本気の応援。私、物語のヒロインみたいです。もちろんヒーローはお兄ちゃん。私がピンチの時はかっこよく助けてくださいね。
อ่ะโอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Princess Connect Re:Dive กับผมอีกแล้วเนาะ อ่ะโอเคนะเหมือนเดิมเป็นประจำทุก patch อัปเดตนะครับที่เราจะมาดู patch note กันเนาะอ่ะวันนี้มีกิจกรรมใหม่เนาะแล้วก็เอ่อตัวละครใหม่ด้วยนะเป็นตัวละคร limited ด้วยนะอ่ะเป็นตัวละครอ่าชุดว่ายน้ำนะครับของปีนี้เนาะอ่ะเป็น อ่าชุดว่ายน้ำรอบที่สองแล้วใช่ปะเออเพราะรอบแรกเป็น อ่านานากะกับ เอ่อชื่ออะไรนะ <laughs> จำไม่ได้ เออ นั่นแหละนะอ่ะอันนี้เป็นรอบที่สองนะ เป็นตัวแรกเนาะอ่ะโอเค เรามาดูประกาศกันก่อนเลยดีกว่าเนาะอืม เริ่มนะครับ เริ่มอันแรกด้วยแคมเปญนะครับอ่า อี เอ็กซ์ พี ผู้เล่น quest กิจกรรม หนึ่งจุดห้า เท่าเนาะก็เป็นแคเป็นแคมเปญที่น่าคิดว่าน่าจะมาพร้อมกับทุกกิจกรรมแล้วมั้งเออสำหรับอันนี้เนาะ ก็ นะอยู่จนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมเนาะอ่าเวลาเที่ยงคืนนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับกิจกรรมพบกับมิสโตะซัมเมอร์เยลทีมเบสบอลสู่ฝันในฤดูร้อนเนาะอ่ะก็เป็นกิจกรรมเนื้อเรื่องใหม่เนาะก็สามารถเล่นได้จนถึงวันที่ สิบห้า ธันวานะ แล้วก็ รับรางวัลได้ถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาเวลาเที่ยงคืนเนาะ โอเค ประมาณนี้นะ เออ รู้สึกเหมือนกับว่ากิจกรรมเนี้ยจะมีมินิเกมใหม่ด้วยเนาะอันนี้ก็ต้องไปดูกันอีกทีนะ เหมือนจะเป็นมินิเกมตีเบสบอลอะไรสักอย่างนั่นแหละนะเออ ต่อไปนะครับ กาชาตัวละคร limited ฮาสึเนะฤดูร้อนเนาะโอเคก็ ฮาสึเนะชุดว่ายน้ำนะอ่ะ ก็เปิดได้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาเนาะเวลา สิบโมงห้าสิบเก้านะครับเออ โอเค แล้วก็มีแคมเปญนะครับค้นหา drop สองเท่าเนาะ ก็ ตั้งแต่วันนี้นะเวลาเที่ยงเนาะจนถึงวันที่ แปด ธันวาคมนะครับ เวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้าเนาะอืมก็ สำหรับใครที่ขาดขวด อี เอ็กซ์ พี ขาดมานาก็ฟาร์มกันได้เนาะ ต่อไปนะครับประกาศครึ่งเดือน rerun อันนี้น่าจะนานแล้วปะ เออตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนจนถึง สิบห้า ธันวาเนาะเออก็นั่นแหละใครที่ ยังไม่ได้ซื้อก็ไปซื้อกันได้เนาะอ่ะที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็เหลือแค่เอ่อตัวละคร limited นะกาชาเนาะโอเค ซึ่งอืมผมว่าเป็นอัปเดตที่ไม่เยอะเท่าไหร่นะเออโอเคนะครับต่อไปเรามาดูกาชากันเลยดีกว่าเนาะ อ่ะสำหรับตัวของฮาสึเนะฤดูร้อนเนาะหรือว่าฮาสึเนะซัมเมอร์นั่นเองนะอ่า เป็นตัวละครโจมตีสายเวทนะครับที่เอ่อมี skill โจมตีหมู่เนาะอืม แล้วก็จะอ่าหลังจากโจมตีเสร็จหลังจากใช้ Union Burst เสร็จแล้วนะจะติดสถานะหลับไหลเนาะซึ่ง อ่าเรามาดูกันดีกว่านะจะเป็นยังไงเนาะโอเค skill แรกครับอ่า Union Burst เนาะ Summer Cheering Star นะครับอ่ะจะทำ damage เวทสูงแก่ศัตรูทั้งหมดเนาะ damage เวทก็อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าสิบสาม หน่วยนะครับแล้วก็ทำให้ตัวเองติดสถานะหลับไหลนะครับแล้วก็จะตื่นเมื่อเอ่อโดนการโจมตีเนาะซึ่งอ่า ต้องพูดอย่างนี้สถานะหลับไหลเนี่ย ถ้าหาก ฮาสึเนะนะครับตัวฮาสึเนะเองติดสถานะหลับไหลแล้วได้รับโล่ป้องกันแล้วโล่นั้นไม่แตกนะก็คือติด damage ศูนย์นะครับสถานะนี้ จะไม่โดนปลดออกเนาะเออก็จนกว่าแบบจะโดน damage เป็นตัวเลขจริงๆอ่ะโดนหนึ่งก็ก็ถือว่าเอ่อ ออกจากสถานะหลับไหลแล้วเนาะน่าจะเป็นอย่างนี้นะเท่าที่ผมรู้มาเนาะอืม ก็เป็น skill โจมตีหมู่เนาะอ่าเป็น Union Burst ที่โจมตีหมู่นะครับ โอเค ต่อไป skill แรกนะครับ Pom Pom Yell Shoot ก็จะทำ damage เวทเล็กน้อยแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับ damage เวทก็อยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยสิบแปด หน่วยนะเออแล้วก็ฟื้นฟู ที พี ตัวเองเล็กน้อยนะครับจำนวน ที พี ที่ฟื้นฟูจะเพิ่มจำจำนวนศัตรูที่โจมตีโดนเนาะอ่า ก็เป็น skill เด้ง ที พี อะแหละเนาะเออ โจมตีหมู่แล้วก็เด้ง ที พี เนาะแต่ก็คือประเด็นก็คืออ่าจำนวน ที พี ที่ได้ก็จะเพิ่มตามตามจำนวนศัตรูที่โดนนั่นแหละก็คือ อ่าช่วงแรกๆนะที่ออก skill นี้ไปเนาะก็เราก็จะได้ ที พี แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะพอศัตรูเริ่มตายไปก็จะได้น้อยลงนะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ด้วยความที่ skill นี้นะอ่าก็ ออกมาผลมันออกมาแล้วเนาะว่าเอ่อเน้นการ เขาเรียกอะไรโจมตีแบบ multi-target โดยแท้จริงนะครับอ่ะเพราะงั้นการที่จะเอาฮาสึเนะ ซัมเมอร์เนี่ยไปสู้กับบอสตัวเดียวน่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ work เท่าไหร่นะอ่ะ คิดว่าน่าจะเหมาะกับ arena นะครับไต่หอลูน่าผ่านด่านมากกว่าเนาะที่จะเป็นเอ่อการลง clan battle นะครับเออประมาณนั้นเนาะอืมด้วย skill นี้นะด้วยตัว skill นี้นะครับ skill ต่อไปนะครับ skill ที่สอง Cheerful Happiness นะฮะอ่ะเพิ่มพลังโจมตีเวทและ critical เวทปานกลางให้กับเพื่อนทั้งหมดที่อยู่ในระยะเนาะโดยที่มีตัวฮัตสึเนะเองเป็นจุดศูนย์กลางเนาะ เพิ่มพลังโจมตีเวทให้เพื่อน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะครับแล้วก็เพิ่ม critical เวทให้เพื่อนในระยะ ห้าสิบ หน่วยนะครับอ่ะก็คือเพิ่ม ห้าสิบ หน่วยให้เพื่อนในระยะนั่นเองนะครับ ห้าสิบ หน่วยก็ถือว่าระดับหนึ่งเนาะเพราะว่าก็ยังมีตัวที่ buff ได้ร้อยหน่วยอยู่เนาะอืมประมาณนั้นนะอ่ะ ส่วนพลังโจมตีเวทนี่ก็คิดว่าระดับหนึ่งเหมือนกันเนาะกับการ buff หมู่นะครับ เออ ต่อไปนะครับ อ่า skill อี เอ็กซ์ เนาะ skill passive นั่นเองนะครับ Happy Cheer Voice นะครับ ก็เมื่อเริ่ม fight ต่อสู้จะเพิ่มพลังโจมตีเวทให้กับตัวเอง สองพันห้าร้อยห้าสิบ หน่วยเนาะ ผลทุกอย่างจะอยู่ที่เลเวล หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับ อ่ะ โอเค สำหรับ อ่า ฮาสึเนะก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะ ก็น่าจะเอาไว้ใช้แบบเคลียร์ด่านนะครับ ไต่หอลูน่า แล้วก็ อ่า ลง arena มากกว่าเนาะ ที่จะเป็นการเล่น clan battle นะครับ สำหรับตัว เอ่อ ฮาสึเนะนะ recommend ให้เปิดไหม แนะนำให้เปิดไหม ผมมองว่า อ่า ถ้าสมมุติว่าใครที่มีตัวเวทหมู่ดีๆอยู่แล้ว หรือว่า อ่า มีตัวที่ใช้ใน arena โอเคอยู่แล้วเนาะ ก็ผมว่ายังไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะ เออ แต่ว่าถ้าใครอวยเปิดได้นะครับ อ่ะ ตัวอวย คนมันอวยช่วยไม่ได้เนาะ โอเค อ่า ผมจะเปิดที่ ยี่สิบ roll แล้วกันนะครับ เออ เนาะ เพราะว่าเอาตรงๆ อืม ผมยังดอง ยังต้องดองเพชรไว้เปิดลาบิลิสต้าอยู่เนาะ เพราะงั้นก็ไปเลยนะครับที่ สิบ roll แรกเนาะ โอเค มา อ่า ตู้ต่อไปหลังจากนี้นะ ถ้าไม่นับตู้ rerun ก็จะเป็นตู้ของจุนซัมเมอร์เนาะ
素敵な仲間が増えますよ。
อืม จุนซัมเมอร์รู้สึกว่าถ้าตามตารางแล้วจะมีเปิดฟรีด้วยนะ อ่า ร้อยเจ็ดสิบ roll จนไปถึงตู้ลาบิลิสต้าเลยเนาะ เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ อ่ะ ก็ สิบ roll แรกนะครับ ไม่มีอะไรเนาะ อืม โอเค ต่อไปอีก สิบ roll เนาะ ไป มา ขอรุ้งสักใบก็ดีมั้ง เออ
素敵な仲間が増えますよ。
จึ๊บ อืม โอเค อีกสักสิบ roll ไหม รู้สึกแบบ ไม่ได้เปิดกาชามาสักพักแล้ว เออ แต่ตู้ที่แล้วก็เพิ่งเปิดไปนะ เจ็บด้วย อ่ะ อีกสักสิบ roll แล้วกัน ไป ขอใบรุ้งสักใบก็พอ นะครับด้วยความที่เป็นตัว
素敵な仲間が増えますよ。
limited ด้วยเนาะ เออ ถ้าได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะ โอเค สรุปก็คือไม่ได้นะครับ อ่ะ ก็ เอ่อ ประมาณนี้นะครับ อ่า สำหรับ ฮาสึเนะซัมเมอร์เนาะ อืม สำหรับใครที่เปิดได้แล้ว เปิดได้กี่ roll ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้นะ มาขิงกันได้เลยนะ เออ ผมรอพวกคุณขิงกันอยู่เนาะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
いつもお兄ちゃんの後ろに隠れてばかりだった私はもういません。これからはお兄ちゃんの隣で一緒に歩いていきますからね。